งัว เอฟหนึ่งเพิ่นพี่น้องงามงามเอฟหนึ่ง งามเพิ่นเพิ่นพี่น้อง งามเดี๋ยวเพิ่นผูกไว้แหละพี่น้องเนาะบ่ฮู้บ่ฮู้เจ้าของเพิ่นงัวงามเพิ่นพี่น้อง แฟนซีงามพี่น้อง เอฟหนึ่งเพิ่นแฟนซี งามงามถ่ายทำให้เบิ่งพี่น้อง อุ้ยเสียดายเจ้าของเพิ่นบ่อยู่มีแต่งัวงามเลยพี่น้องแต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ แม่นของในหอยบ่ไล่ๆนี่ บ่บ่ งามอ่ะบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นเนาะ เสียดายเสียดายบ่แม่นของเพิ่นพี่น้อง งามมื้อนี้ปานสว่างงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง
ห้าร้อยสองหมื่นห้าร้อยพอ เพราะว่าผมเดี๋ยวพันหนึ่ง
โอ้งัวทองมาแล้วงัวทองบักใหญ่งัวตัวนี้ สายนี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ว่างัวงัวมันออกไป
ฮะ
งัวมันออก
โอ้งัวหมันสายเนื้อเฮาเปิดจังได๋ฮึบ่เป็นหยัง
สิบห้าร้อยครับ
สองหมื่นสิบห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้ สองหมื่นสิบห้าร้อย สายเนื้อดิพี่น้อง สายเนื้อผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดสายเนื้อ สองหมื่นหนึ่งพัน กับห้าร้อย สายเนื้อเพิ่น ตัวอ้วนคันอ้วนๆจังซี่
ก๋วยเตี๋ยวเงินน้ำมัน
ในห้อยเวียดเพิ่นบ่ตีล่ะพี่น้องอ่ะนี่ เพิ่นหัวตาหัวตาให้ สองหมื่นห้าร้อย เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันขาย สองหมื่นสิบห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ มาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับผม
ขอขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามแปดสี่
สามแปดสี่
ศูนย์เก้าศูนย์ห้า
ศูนย์เก้าศูนย์ห้า สายเหนือผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดพี่น้อง สองหมื่นกับหนึ่งพันห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้เอาไปต่อยอดพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม ครับผม ย่างต่อ
ตัวนี้ของผมว่า
ตัวนี้บ่ฮู้ของผู้ใดเนาะ ผู้น้อยผู้น้อยโคมนี่ขายจังไดครับเปิดจังได
ผมเปิดไว้ห้าพันครับ
สองหมื่น
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าพัน สองตัวได้พี่น้อง สองหมื่นห้าพัน สายเนื้อสายขุนพี่น้องบักขุนยอดเอาไปสายต่อยอดได้พี่น้อง สองหมื่นห้าพันนะพี่น้อง สองหมื่นห้าพัน สองตัวได้พี่น้อง สองหมื่นห้าพัน ก็ถือตัวละสิบกว่า ถือตัวละหมื่นกว่าบาทนี่สองตัว สองหมื่นห้าพันเนาะ สองตัวได้พี่น้องเอาไปต่อยอดเอาไปเข้าข้อขุน จอยๆเนี่ยนี่ขุนขึ้นดีแล้วก็ได้กำไรง่ายเป็นว่าเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามเก้าห้า
สามเก้าห้า
สองเจ็ดหกเก้า
สองเจ็ดหกเก้า สองหาสองตัวเอาไปต่อยอดเอาไปคุ้ม
สองหกเจ็ดเก้า
เอาใหม่กันอ่ะศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สามเก้าห้า
สามเก้าห้า
สองหกเจ็ดเก้า
สองหกเจ็ดเก้าเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจกระโทรมาต่อรองเอาไปเข้าข้อคุณก็เพิ่นขอบคุณหลายๆมันครับผม ย่างต่อพี่น้องเนาะย่างต่อ ย่างมาอีกส่วนหนึ่งพี่น้อง มาแล้วบ่ได้มาแล้วบ่ครับนี่ โอ้มาแล้วทีสิครับล่ะโอ้บ่ งัวผู้ใดเนาะพี่น้องตัวนี้เพิ่นย่างหนีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่สะดวกโอ้แม่สีเท่าๆนี้ ขออนุญาตสะดวกบ่น้องครับ
ครับผม
เปิดจังไดเนาะครับนี่
เปิดไปสามหมื่นเจ็ดพันครับ
สามหมื่นเจ็ดพัน
สถานะท้องครับ
ทอง ทองพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันคือทองแม่โค้งสางใหญ่ใหญ่พี่น้องสีมุมมุม
สาวซีไว้ครับ
ลูกสาวซี่ไหว้เลยพี่น้องโค้งสางสุดยอดเลยพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันทองเลยพี่น้องทองใส่พอได้ไหม
ท้องหกเดือนครับท้อง เค เอฟ ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องทองเจ็ดเดือนเพิ่นว่าอุ้ยเบิ่งต้นโตสูงคักสูงร้อยห้าสิบห้าบวกพี่น้องอู้โค้งสางเพิ่นพี่น้องว่าโค้งสางไปตาเอาไปต่อยอดไปตาเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์สามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ใส่ เค เอฟ สามหนึ่งแต่ว่าสายเพิ่นนี่ ซี วาย ศูนย์เก้าหกสายเพิ่นเนาะโอ้ใหญ่ครับพี่น้องงัวตัวนี้พี่น้องสีออกมุมเลยพี่น้อง
ท้องแรกครับ
ท้องแรกสาวท้องแรกสามสิบเจ็ดเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
เจ็ดสองสามแปด
เจ็ดสองสามแปดพี่น้องเจ็ดสองสามแปดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อใดขอบคุณหลายๆมันครับผมแม่บักใหญ่พี่น้องผู้ใดแม่ใหญ่ครับ สุดยอดสุดยอดผู้ใดอ่ะ อ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายท้ายตลาดเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้มาท้ายตลาดพี่น้องเนาะ อ่ะช่วงท้ายตลาดแล้ว
บ้านบินมาเลยลุยว่าแม่นตัวนี้ บินดอนมาไหนสิ
วินดอนมาไหน
มันเป็นอย่างไรครับมันเป็นอย่างไร
ดึงว่าอยู่ติ้
โอ ยตาย เอ้ย
แต่ของมันนะครับดิบักนี่บักของมันนี่บักเจ้าเข้า
บ่ บ่
มันเอาไปเทิงประจำ
โอ้ยใหญ่ครับ
ยินดังในแม่หอม
มันสินั่นบ่มันสิไปหาควายแม่ โอ้ควายเซิงเพิ่นควายผูกเพิ่น
เขาจะดึงไปเทศรถนี่ดึงเขาขายแล้ว
เอาควายอ่าพ่อพันธุ์เพิ่นมันอันนี้ อันตราย <laughs> อันตรายอันตรายโอ้เบิ่งแม่สาวสองแม่สาวนี่คืองามพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นมาขออนุญาตเพิ่นพี่น้อง อืม
สิบแปดครับผม
ขออนุญาตถ่ายทำนำเด้อครับผม
ครับผม
เปิดจังไดแม่มุมๆนี่
ข้าวเก้าครับผม
เศร้าเก่าเนาะ
ครับ
แม่สาวบักง่ายพี่น้องต้นโตพร้อมผสมน้ำไตถึงหน้าถึงหลังเลยพี่น้องสองหมื่นเก้าพันสีออกปากตาลสุกใหม่เลยพี่น้องสีใหม่เลย
แม่สาวพร้อมผสมครับ ลูกสามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งนี่พี่น้องนี่ย่าว่าลาดต้นโตดีดี
ท่านว่านี่ครบสองปีพอดีครับ
สองหมื่นเก้าพันอ๋อสองปีพอดีพร้อมผสมเลยพี่น้อง
แม่นครับ
พอดีผสมเลย สามหมื่นเออเท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันพี่น้องสองหมื่นเก้าพันห้องให้ต่อรองเพิ่นเปิดไว้ต่อรองพี่น้องต่อรองเอาแต่ว่าพอพอต่อรองมันงามงามเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตแล้วสีสันแล้วตัวน้อยเท่าไหร่ครับลูก
ตัวน้อยว่าหมื่นแปดครับผม
หนึ่งหมื่นแปดพันตัวหน่อยพี่น้องหนึ่งสิบเอ็ดเดือนแล้วพี่น้อง
ครับสิบเอ็ดเดือนครับ
นี่ ต้นโตเนื้อหนังต้นโตหน้าตาว่าแต่เฮ็ดเขาเนาะเพิ่งเพิ่งเฮ็ดเขาแล้วเรียบร้อยพี่น้องกำลังเศร้าเลยพี่น้องสิบแปดเนาะ
เขาแล้วครับ กำลังเศร้าครับ ครับ
สิบแปดกับยี่สิบเก้าเอาขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสี่ห้า
เก้าสี่ห้า
เก้าแปดหกสี่
เก้าแปดหกสี่ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดสองแม่สาวพี่น้องงามๆตัวนั้นยี่สิบเก้าตัวนี้สิบแปดพี่น้องเอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่า อ่ะเพิ่นได้ขายแล้วพี่น้องตัวนี้เพิ่นได้ขายไปแล้ว ย่างมาทางพี่น้องพี่น้อง
มันมันเป็นมวยเด้
เห็นแม่สาวอยู่ทางพี่น้อง เพิ่นปลูกไว้บ่พี่น้องทางพี่แม่สาวทางพี่ <laughs> โอ้ มันมาพอตัวแม่ มันก็เลยอันนี้เนาะ เออมันมาพอตัวแม่มันก็เลยอันนี้ ตัวแม่อาจจะเป็นสัตว์ <laughs> มันก็เลยหุ่นโตบักใหญ่ ว่าแม่สาวผู้ใดนอนนี่นะ เพิ่นผูกไว้ มีตามงามแม่สาวผู้ใดเนาะพี่น้องเนี่ยอยากถ่ายทำแม่สาวเพิ่นงามงามพี่น้องทางพี่ ว่างามเพิ่นทางพี่พี่น้องอ่ะย่างต่อไปอีกทางหนึ่งโซนหนึ่งเนาะพี่น้องโซนสุดท้ายบ้านสว่างวัวงามสิพาพี่พาน้องไปเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายโซนสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ก่อน ลาพ่อแม่พี่น้องกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่ง โอ้ผู้น้อยตัวนี้ซื้อมาแตนตันดีสิน้องของผู้ใดเนาะคือมาตันดีงามดีพี่น้อง ของผู้ใดฮือ
ผมนี่แหละครับ
โอ้เปิดจังไดครับตัวนี้
เปิดไปสองหมื่นครับ
สองหมื่นซื่อๆเนาะ
ลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
เจ้าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า
ผู้ใด
โอ้พี่น้อง
อยากได้ไปคุ้มฝูงเอาเนี่ย
เนาะ ได้เลยเอาไปเป็นพอขอพอขายพอพันหน้าหนาหยดยดเบิ้งตนโตแข้งขาอัตลักษณ์ได้เบิดเลยพี่น้องเบิ้งน้ำไตเพิ่น เครื่องปลายเครื่องดำปลายไข่ดำเขาลักษณะโบสเต็มพิกัดเลยพี่น้อง อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าหายากเลยพี่น้องเพราะว่างัวเพิ่นหัวตาออกมาสุดยอดสุดยอดเจ้าอเมริกาหนังหนาครับพี่น้องสองหมื่นซื้อๆเนาะ
ครับผม
น้อยน้อยลงมาเท่าไหร่นี่
บักน้อยเปิดสิบห้าครับ
สิบห้าเนาะหนึ่งหมื่น
เออหรือเดียวแม่ลูกก็ได้
หนึ่งหมื่นห้าพันโอ้นั่นแม่เพิ่น คันเป็นโคมเท่าไหร่
สามสิบสาม
สามสิบสามนั่นโคมแม่เพิ่นพี่น้องแต่ว่าเฉพาะเพิ่นนี่สิบห้าอ่ะต้นโตดีหนอกดีดีเนาะตัวนี้หนอกงามพี่น้องอ่ะตะหนอกงามต้นนั้นกับตะหนอกงามงามพี่น้องตะหนอกหัวพันแนวนั่นพี่น้องตะหนอกหัวพอพันแนวนั่นอันนี้สามสิบสามถ้าได้เอาแม่ลูกต่อใส่กัน ได้เท่านี้เนาะลูกเนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
ห้าสองแปดหนึ่ง
ห้าสองแปดหนึ่งพี่น้องโอ้อันซ่อนงัวหน่อยตัวนี้พี่น้องบอกผู้หน่อยร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะเบิ่งแข้งขาโอ้เบิ่งต่างข้อเพิ่นพี่น้องหนาคักย่นคักพี่น้อง
ไม่ละเอียดนี่แหละ
สองหมื่นซื่อๆเพิ่นเปิดไว้โอ้พี่น้อง สุดยอดสุดยอดอ่ะตัวนี้สิบห้าอ่ะมันมาได้ลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผมนะ อย่างต่อมาทางพี่พี่น้องมาเบิ่งแม่ลูกตัวนี้เพิ่นสะดวกบ่เนาะพี่น้องแม่ลูก โอ้เพิ่นขายกันล่ะเพิ่นได้ขายแล้ว ทางพี่น้องอ่ะ อ่ะบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาอ่ะบ้านสว่างวัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวเนาะพี่น้องเนาะตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแก่ตลาดชมพูบุตร มาเบิ่งงัวงามหอยปีมาปิดคลิปกับหอยปีพี่น้อง โอ้งัวงามเพิ่นพี่น้องเขาหอยปีบ่นี่ เขาหอยปีบ่นี่ ผู้น้อยเปิดจังไดหอยปีนี่
หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสายไหนครับ
แค่สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยพี่น้องอู้งามพี่น้องต้นโตดีสีสันดีเขาแต่งมาให้เรียบร้อยรอข้างเนาะหอยปีเนาะแข้งขาดีดีพี่น้องเบิ่งเตี้ยละพี่น้อง
ขาไง
อ่ะแข้งขาใหญ่ต้นโตดีครับอู้ขาหลังแห้งใหญ่พี่น้องพูดอ่ะ อู้ตะหนอกยืนขนาดเลยงามขนาดของหอยปีมื้อนี้พี่น้องพูดอ่ะสวยดี ราคากับพ่อต่อรองของเพิ่นพี่น้องเบิ่งเอาสวยเหลี่ยมโตเบิ่งเหลี่ยมโตพี่น้องสี่เหลี่ยมสุดยอดเลยหางจับสูงเข้าตำราพอพันเลยพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง สุดยอดสุดยอด โอ้เช่เชื่องเชื่องเลยเนาะ โอ้เชื่องเชื่องรอครับ ราคา
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยราคา
ต่อได้
พอพันพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุ้มฝูงสบายเลยสายดีสายดังแม่สาวเท่าไหร่ แม่นบ่
สาวห้องผู้ใด
โอ้แม่สาวบ่แม่นบ่อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองแปดเจ็ดห้าครับ
สองแปดเจ็ดห้าของหอยปีใดมาสายพอพันเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม
ครับ
ครับผม ตัวนี้อ่าสายใดก็คือ
ลูกช็อกโกแลต
ลูกเจ้าช็อกโกแลตเปิดเท่าไหร่ครับ
หมื่นเก้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันต้นนี้กับสี ประเภทประกวดสีมาเอาเลยพี่น้องตัวนี้ สีใหม่สีจัดเขาเอ่นว่าสีแดงไม่กินนู่นพี่น้องสิบเก้าซื้อๆเพิ่นเปิดไว้บ่มีบอลแปะบอลแมงพี่น้องว่าสีโพดเถอะพี่น้อง เบิ่งสีเพิ่นพี่น้อง เจ้าช็อกโกแลตบ่เสียซื้อพอสีนี่สุดยอดเบิ่งเตรียมโตหางจับสูงเบิ่งที่ละพี่น้องงาม สีสันจัดจ้านเลยพี่น้องสีสุดยอดอ่ะเอาไปเป็นพอคอพอขายพอคุ้มฟูงได้ค้าดีสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งเก้าสอง
หนึ่งสองหนึ่งสาม
หนึ่งสองหนึ่งสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมันครับผม อ่ะวันนี้บ้านสว่างหัวงามพาพี่พาน้องมารอชม ขออนุญาตครับผมกำลังว่าสิปิดคลิปมาปิดคลิปกับหัวงามเพิ่น อุ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง
หลังแตกหลังเปียเลยครับ
ปาดลูกพ่อใดมาโพด
เทียบสามหนึ่งครับ
ปาดเพิ่นเอามาแต่ใส่เนื้อหนังเนาะหลังเบิ่งหลังเบิ่งพี่น้อง ปาดบ่นเว้าโพดเด้พี่น้องหลังวางเป็นแทนแป้นขนาดน้อยๆเนาะใหญ่ขึ้นมามันสิซ้ำใดพี่น้อง
สุดยอดเลยครับ
แม่เพิ่นขึ้นมาจ่ายลูกดีเถอะพี่น้องอุ้ย
นี่เพิ่งหนอกยังไงแม่มันเนี่ย
เนาะแม่เพิ่นเนาะ
กำลังเป็นตะเลียงเลยครับ
เออเนาะเปิดจังไดโคมนี่
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
สองหมื่นเก้าพันกับห้าร้อย
ครับผม
อุ้ยจ่ายลูกแม่พี่น้องไปจ่ายลูกงามครับ หลังวานแผ่นแป้นเบื้องน้ำไตลูกสาวเพิ่นเนาะ สุดยอดเลยแข้งขาเล็บเพิ่นอุ้ยลูกสาวเพิ่นมาสวยครับพี่น้องสองเก้าห้าร้อยเนาะเพิ่นเปิดไว้อ่ะ
ครับผม ครับผม
ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สองสี่เจ็ด
สองสี่เจ็ด
สามแปดหนึ่งเจ็ดครับ
สามแปดหนึ่งเจ็ดพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อใดพี่น้องขอบคุณหลายๆหมานครับผมครับพี่น้องสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมื้อนี้
เอามาสี่หาตัวเนี่ยครับยังสอง
ได้ขายเนี่ยแล้วยังสองตัวนี่แม่สาวน้อยสองตัวนี่
แม่นครับ
แม่สาวน้อยสองตัวพี่น้องผู้ใดอยากเอาไปต่อยอดพี่น้องราคาเบาๆเปิดจังใดขึ้นครับ
เปิดเก้าหาครับ
เก้าสิบห้าบ่พอหมื่นพี่น้องเอาไปต่อยอดพี่น้องสายต่อยอด สายเอากำไรยังไงเพิ่นว่าเนาะ
เป็นแม่นครับ
โอเคเลยพี่น้อง เก้าพันกับห้าร้อยตัวนั้นแหละครับ
แปดหาครับ
ตัวนั้นแปดหาพี่น้อง เก้าอ่ะแปดพันกับห้าร้อยดิพี่น้องเว้าผิด <laughs> แปดพันห้าร้อยตัวนี้เก้าพันห้าร้อยเนาะราคาบ่พอหมื่นทั้งสองตัวพี่น้อง
ครับ
เพิ่นได้มาหลายตัวอยู่แต่ว่าเหลือซ้ำนี่แหละเพิ่นว่าเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
เก้าสองหนึ่งศูนย์
เก้าสองหนึ่งศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอด แปดพันกับห้าร้อยเด้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้นี่ แปดพันกับห้าร้อยบ่พอหมื่นตัวนี้ เก้าพันกับห้าร้อย สีดีขึ้นมาแน่ต้นตัวดีขึ้นมาแน่อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมมันมาน สวัสดีครับขออนุญาตครับผม
ครับ
ได้มาจากแม่ครับผม
ได้มานี่ล่ะครับสองแม่เนี่ย
สองแม่เนาะตีเป็นสายเนื้อเนาะตัวนี้เนาะแม่นบ่หรือพันทอง
แม่น เนื้อล่ะครับ
เนื้อเนาะเปิดจังไหนฮึ
ห้องไว้ซาวสี่ล่ะครับ
สองหมื่นสี่พันท้องแม่ใหญ่เด้อพี่น้องอ้วนเด้อตัวนี้อ้วนเนาะพูดอ่ะสองหมื่นสี่พันแยกลูกมาเพิ่นแยกลูกมาแต่ว่าตีเป็นราคาเป็นสายเนื้อพี่น้องสองหมื่นสี่พันแม่นี่แหละ
แม่นี่สองหมื่นสองครับ
สองหมื่นสองผู้แม่ใหญ่เด้อพี่น้องสองสองนี่แม่ใหญ่แยกลูกมาคือกันพี่น้อง แยกลูกมาคือกันสองหมื่นสองพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้องนะ สองหมื่นสองพันราคาพอต่อรองเพิ่นพี่น้องแม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกสูสีกันละสองแม่แต่ว่าแม่นั้นโตใหญ่โตหนาลามลึก อ่ะราคาคนละราคากันสองสี่กับสองสองเนาะลูกเนาะ
ครับ
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองสี่
หนึ่งสองสี่
หกศูนย์ห้าแปด
หกศูนย์ห้าแปดเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นมาจากไสฮะ
อยู่จังหารครับ
จังหารร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องโอ้ยพี่น้องแม่บักใหญ่สองสี่สุดยอดสุดยอดราคาต่อรองเอาพี่น้องเอาไปต่อยอดตัวนี้สองสองเอาไปต่อยอดเอาไปเติม ราคาขายเอากำไรพี่น้องเนาะเอามันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผม ของในห้อยบ่ครับตัวนี้งามๆขออนุญาตครับผมเปิดจังไดครับตัวนี้ สามหมื่นเนาะแม่สาวอยู่เด้เนาะ แม่สาวอยู่เด้พี่น้องแม่สีแดงสามหมื่นต้นโตดีเด้พี่น้องน้ำไตดีแข้งขาใหญ่ครับพี่น้อง หัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องอุ้ยบักใหญ่เลยท้ายสูงอยู่ประมาณเกือบร้อยห้าสิบพี่น้องเบิ่งแม่สาวอยู่ บ่ทันผสมเนาะ บ่ทันผสมเด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นเนาะสามหมื่นเพิ่นเปิดไว้อุ้ยงามของเพิ่นอยู่เด้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่เก้าศูนย์
สี่เก้าศูนย์
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้าแปดเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้แม่ใหญ่อยู่เด้อพี่น้องแม่สาวบักใหญ่สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมมันมานครับผมครับแม่สาวขออนุญาตครับผมแม่สาวหน่อยเปิดจังไดครับ
สี่พันครับ
หนึ่งหมื่นสี่พัน
ครับ
หนึ่งหมื่นสี่พันได้พี่น้องแม่สาวหน่อย น้ำไตดีลูกพ่อดังสายพัฒนาอยู่พี่น้องอ่ะหนึ่งหมื่นสี่พันราคาเบาๆเป็นตาเอาไปเขาคอเขาฟาร์มพี่น้องเอาไปต่อยอด เป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ก็ได้พี่น้อง เพิ่นมาจากไสครับ
โพนทองครับ
โพนทองร้อยเอ็ดเนาะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
เก้าแปด
เก้าแปด
หกเจ็ดหนึ่งครับ
หกเจ็ดหนึ่งพี่น้องเอาแม่สาวไปเขาคอกเขาฟาร์มสิบสี่ราคาเบาๆผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์โทรเพิ่นฝากไว้ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
มันมานแม่สาวแดงเด้อพี่น้องแดงจึงคือสายพัฒนาของเพิ่นอยู่พูดอะงามของเพิ่นสิบสี่เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ผู้น้อยบ่ครับนี่
หมื่นสี่พันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบักผู้น้อยพี่น้องผู้น้อยหมื่นสี่พันห้าร้อยสายต่อยอดสายเนื้อแหละพี่น้องเนาะตัวนี้สายเนื้อหนึ่งหมื่นสี่พันกับห้าร้อยต้นโตดีเด้อพี่น้องเบื้องน้ำไตเพิ่นพี่น้องพูดอะเออระวังระวัง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อพี่น้องบักผู้น้อยแข้งขาดีพี่น้องพูดอะต้นโตก็ดีอ่ะ นี่คือสาย เนื้อสายต่อยอดพี่น้องเอาไปต่อยอดต่อรองเอาเนาะหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อพี่น้องนี่บ่ธรรมดาไปตาต่อยอดได้สายดีอยู่เบื้องต้นโตต่อได้เนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์แปดศูนย์ หนึ่งแปดเก้า สามศูนย์หกสองเพิ่นมาจากไสครับ
มาจาก จตุครับ
จตุรพัฒน์พิมานเฮาเนาะบักผู้น้อยสิบสี่ห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรองเพิ่นเอาไปต่อรองได้พี่น้องเอาไปต่อยอดได้ขอบคุณหลายๆมันครับผม ของพ่อเนกบ่ครับนี่ขออนุญาตครับผม อุ้ยพี่น้องจากรักภักดีฟาร์ม สายเลือดสูงเนาะเอฟอย่างเฮ้
ครับเลือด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 ร้อยไปแล้วครับ
เลือดลอยเลยโอ้งัวเลือดลอยที่พี่น้องงัวเลือดลอยแม่สาวอยู่บ่ครับนี่
ครับเลือดร้อยไปแล้ว ครับแม่สาว
แม่สาวสายพันธุ์
ครับ
สายพันธุกรรมเลือดลอยเพิ่นพี่น้องอุ้ยเบิ่งน้ำไตแข้งขาเพิ่นนี่คืองัวเลือดลอยพี่น้องเพิ่นเอามา
ครับผมเนี่ยว่าเลือดร้อยเป็นไงครับ
แบ่งปัน
ครับผม
นานๆที่เพิ่นเอามาเนาะพ่อเองเนาะ
มันมันหลายตัวเลยออกมาขายครับ
มาหลายตัวเอาออกมาแน่เนาะ
เออ
เปิดจังไหนครับตัวนี้
บ่ทันบ่ทันผสมมันโค้มโตจักเที่ย
โอ
มีแต่เฮ็ดห้ลอดซะแล้วมันบ่อัน้
โอ
อันโค้มโตมีโอกาสติดอยู่ครับ
อืมเพิ่นเพิ่นพ่อเป็นสาวมากกับมีแต่ผสมหลอด
ครับครับครับแม่น
โอ้เอาไปโค้มตัวเอาเนาะ
ครับมันหลายตัวเลยเอาออกมาขาย
อืมครับผมเปิดจังไหนครับแม่นี่
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นบาทในราคาสายเลือด ดีพันธุกรรมสูงพี่น้อง
ครับผม
พันธุกรรมอาสายเลือดสูงพันธุกรรมดีพี่น้องผมบอกผิดเลือดลอยดิพี่น้อง
เลือดลอยครับ
นะ สุดยอดเลยเบิ่งเหลี่ยมโตเพิ่นพี่น้องยาวอาลาดต้นโตเพิ่นพี่น้อง
กันไปรุ่นนี่มีโอกาสได้ครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องอ่ะงัวงามเพิ่นพี่น้อง
ครับผม
ถ่ายสูงอยู่ร้อยเกือบร้อยห้าสิบพุ่นละพี่น้อง
ครับ
ต้นโตดีลามเลือกดี
ครับ
งัวเลือดลอยเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะเบิ่งเอา
ครับ
อ่าโอเคเลยสี่หมื่นเนาะ
ครับ ครับผมสี่หมื่น
ได้ได้มาจากตัวพ่อเนกมื้อนี้
ได้มาตัวเดียวนี่แหละครับ
โอ้เอาในแขนๆเนาะพ่อเนกเนาะ
ครับผม
ขออนุญาตเบอร์โทร
อ่าศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดห้าห้าห้า
แปดห้าห้าห้า
สามสองแปด
สามสองแปดพี่น้อง
ครับผม
พ่อเนกรักภักดีฟาร์มพี่น้อง
ครับพ่อพ่อเนี่ยครับเอาสมหวัง
อ่าโอเคขอบคุณหลายๆครับผมมันมันผู้น้อยเปิดจังไดลูก
ตัวน้อยเปิดสามพันห้าครับ
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะโอ้ผู้น้อยราคาหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้อง ราคางัวเฮาพี่น้องเริ่มขยับแล้วพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเนาะต่อรองได้เพิ่นว่าสีสนิมพี่น้อง เบิ่งต้นโตเพิ่นยาวหลาพี่น้องเอาไปต่อยอดพี่น้องสายเนื้อสายขุนเฮาอ่ะบักผู้น้อยงามได้พี่น้องโอ้โบดดีครับงัวตัวนี้รอๆ เขาธรรมชาติสิบสามห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้มาจากไสเหรอลูก
แล้วยุ่งครับ
อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
เอ่อศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองหกศูนย์
สองหกศูนย์
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ด
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดโอ้ยเล็บงามครับพี่น้องสิบสามห้าร้อยโอ้งามเนาะแข้งขาดีต้นโตดีรอรอพี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อลูกมันมันฝากบ้านสว่างงัวงามน้ำเด้อลูกเด้อ สุดยอดลูกสาวเพิ่น หลังมาคือโพดเถอะพี่น้องหลังเนาะโอนซ่อนเพิ่น อ่ะ มันหมานเด้อครับผมทางนี้อ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเราชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรเอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นด้วยพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดสินำกันสวัสดีครับ